เล็บหัวใจเท่าไหร่
ในกระถางห้าสิบเป็นกระถางแบบเล็กๆคุณนายซากุระ
ห้าสิบบาท นี่ต้นคุณนายซากุระ นี่เท่าไหร่
ยี่สิบเองอ่ะ
ยี่สิบบาท
มีจานด้วย
สวัสดีครับทุกคน คุณอยู่กับกินเที่ยวชิวๆ Channel นะครับ อ่าวันนี้เราพามาเที่ยวตลาดจตุจักรสองที่มีนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นตลาดต้นไม้จตุจักรสองนะครับ ที่มีนบุรี เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่ามีต้นอะไรกันบ้าง นี่ก็เป็นแคนตัสนะครับ เยอะเลย นี่มีไม้แขวนด้วย นี่เป็นพลูด่างสามสิบบาท อันนี้อะไร
อันนี้
อ๋อฤาษีผสมยี่สิบบาท
คือสีผสมยี่สิบ
เทียนมหาราช
เทียนมหาลาภ
ชั้นเงินชั้นทองหนวดปลาหมึกยี่สิบบาท ครับ
ภูหินอ่อน
นี่คือผมห่อ พรมญี่ปุ่นร้อยห้าสิบบาท สีสวยด้วยนะ
อืม แต่มันยังไม่ใช่ชมพูที่เราเห็น
อืม นางคุ้มลอยล้นฟ้า อันนี้ก็เป็นบอนสีครับ อืมหกหลง อันนั้นเป็นอีเหนา มีโซนแคนตัสอีกอันหนึ่งนะครับห้าสิบบาท แมมเหลืองนะครับ แล้วก็มีแมมขนนก อิโคเบียโปซอง อันนี้ยี่สิบบาท สามต้นห้าสิบ นี่ นี่มีกระถางด้วยนะครับ น่ารักน่ารักเพียบ นี่เป็นจานเซรามิก พรมญี่ปุ่น ใช่ป่ะ ใช่
ใช่
เป็นเบลอเลย สุขสมช่วยพอง นี่ออมเพชร
เฮ้ยนี่ปากกำ
กวักดำกระถางเท่าไหร่อะครับ กวักดำ
ปากดำมีสามร้อยห้าสิบกับแปดร้อย
นี่นี่นี่อันนี้เป็นพวกโบโคด มะยมเงินมะยมทอง นี่จะเป็นไม้แขวนนะครับ มีเล็บกระดุม มี เล็บหัวใจเท่าไหร่
ในกระถางห้าสิบเป็นกระถางแบบเล็ก
ห้าสิบบาท อืม นี่เป็นเล็บกระดุมด่างขาวนะครับ นี่ตัวล่างนี้แก้วเลือกอยู่เป็นลิปสลิด
ๆอยากได้อยู่อันนี้
เออห้าสิบบาทเอง ราคาดีมาก อันนี้จะเป็นพวกไม้อบน้ำ
ฝั่งนี้ละคนละราคากันใช่ไหม
ห้าสิบบาท ไม้กระแสไม้ด่างก็มีนะครับ
อันนี้ชื่ออะไร
ที่นี่ สนใจมาดูได้นะครับโครงการหกเนาะ มีแคนตัสไม้อวบน้ำ แล้วก็มีพวกไม้กระแสไม้ด่างก็มีนะครับ
ลา
ตอนนี้ราคาน่ารักมากครับสิบบาท ทุกกระถาง น่ารักสวยเป็นกระถางเล็กๆนะครับ ใครที่เริ่มเลี้ยงก็เริ่มจากกระถางเล็กๆนี้ก่อนก็ได้
ขึ้นแดด
อันนี้ต้น
คุณนายซากุระ
คุณนายซากุระ
ต้องคุณนายด้วย
เลี้ยงแดดจัดนะครับรดน้ำวันละหนึ่งครั้ง
เป็นไอเดียแล้วนะ
แล้วแบบ น่ารักดีแล้วก็
เขาก็ขายแบบที่ใส่กุหลาบหิน
อืม เป็นถ้วยนะครับ
เขาเจาะรูให้เราด้วยอ่ะ
เออดี
เออ
ไม่ต้องไปเจาะเอง เฮ้ยเป็นแก้วนะให้ดีดี แก้วพวกนี้เจาะรูมาแล้วเนี่ยดูดิ
เจาะรูเขาเจาะรูให้แล้ว
เจาะมาแล้ว ดีครับไม่ต้องไปนั่งเจาะเองแล้วก็มาปลูกพวกนี้ นี่ระบบโป
เจาะเองแตกด้วย
นี่แคนตัสต้นละสิบบาท หกสิบบาทก็มีครับแล้วแต่กระถางแล้วแต่ขนาด
มันอยู่ไหนอะ
มีต้นละร้อยก็มี
เฮ้ยนี่แปลก
ไม้แบบนั้นสวยดี อืม ที่นี่นะครับมันก็จะของก็แบบปนๆกันไปเนาะมีมันไม่ได้แบ่งเป็นโซนอะไรเงี้ยก็บางต้นไม้ของกินอะไรบางทีมันก็อยู่ด้วยกัน เนาะเนี่ยอย่างด้านโซนมาโซนด้านหลังก็จะมีพวกสัตว์เลี้ยงมีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แบบนี้ก็ได้ครับไม่ต้องรดน้ำเลยเนี่ย เป็นดอกไม้ ประดิษฐ์นะครับ นี่ มีเลิฟเบิร์ด แก๊งนกน้อย น่ารักเชียว นี่ก็เป็นชั้นไม้ อืม
อันนี้น่าจะซื้อไปวางพวก
เออสวยดี
สิบบาท
<laughs> ก้ามปูหลุด
อันนี้อยากได้กำปูหลุด
โอ้โหเสือ
หูเสือประดับไม่ใช่หูเสือผสม
<laughs> ยาวมาผสมกันสิ
<laughs> วันนี้เลี้ยงแดดเขาเลี้ยงแดดเขาบอกว่า จะใหญ่มากเลยจาก จากต้นเล็กอย่างเงี้ย
อืม
นู่นเลยเขาเลี้ยงแดด นี่กว่า
อันนี้บอลดำนะครับหนึ่งร้อยบาท
ก็อดซิลลา
ไหน
เนี่ย
ก็ทีละสามร้อยห้าสิบ
อันนี้อะไรนะ
อันนี้
อะไรหอเงินหอทอง
ใช่ของห้องเงินทองทองเงินทอง ดูหนาม ดูหนามเขาสิ บอนกระดาษ เก้าสิบบาท แล้วมีออดิบด้วยเนี่ยไงมีบอนกระดาษแล้วนี่ก็ออดิบ มีออดิบ นี่ก็เป็นบอนสี อันนี้จะเป็นพวกบอนสีนะครับ จะเป็นพวกกระถางดินเผานะครับ ก็เนี่ยสิบห้าบาทสองบาทสิบบาท แล้วแต่ขนาดเนาะ อืม นี่เท่าไหร่
ยี่สิบเองอ่ะ
ยี่สิบบาท
มีจานด้วย
อืม
ไปละสิบห้า
อันนี้ชุดละสี่สิบนะครับมีจานด้วย
นี่แล้วกันร้อยห้า
นี่ก็เป็นต้นไม้ที่เราได้มาวันนี้นะครับที่ตลาดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับ มีชั้นวางต้นไม้ที่เราซื้อมาใหม่ด้วยสองชั้นนะครับ สำหรับตลาดจตุจักรสองนะครับก็นอกจากมีต้นไม้แล้วก็มีของอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยนะครับต้นไม้ก็จะมีเป็นสองโซนนะครับโซนที่อยู่ด้านหน้าตลาดเลยนั่นก็คือพอเข้ามาก็จะเห็นแล้วอยู่ขวามือนะครับ แต่ก็จะมีด้านหลังอีกที่มีเป็นทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็ต้นไม้นะครับส่วนต้นไม้มันก็จะปนๆกันอยู่กับของนะมันไม่ได้แบ่งเป็นโซนชัดเจนนะครับ ยังไงก็ใครที่สนใจไปดูต้นไม้ไปดูของก็ไปได้นะครับที่ตลาดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ